โดราเอมอนตอนพบคุณปู่ในฝัน
ฮี ฮีฮี เฮ้ยชึบ อืม ยาย
อืมเอามาเลย
ลูกโทษมหาการยายเอาแล้วนะชัวร์
ดุยเอ้ย
อ่า
เออ
ทำอะไรของแกเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเหอะต้องใช้มือรับสิเป็นผู้รักษาประตูแบบไหนเนี่ย
เออเออ แต่ว่าฉันกลัวนี่
เฮ้ยการฝึกครั้งนี้เนี่ยเป็นการฝึกเพื่อส่งแรงเชียร์ให้ทีมชาติญี่ปุ่นที่กำลังแข่งฟุตบอลโลกอยู่ที่แอฟริกาใต้อันแสนห่างไกลนะ
เฮ้ย
ดุย
ท่า
รู้หรือเปล่า
เออเออสู้เขาได้ญี่ปุ่นดีละขออีกที
อืม
สู้เขานะญี่ปุ่น อาชา
เอา
ไอ้ยา
อา
เอาไป
อา
โนบิตะ
อืมอืม
นี่ลูกสุดท้ายของวันนี้แล้ว รับให้ได้สักลูกหนึ่งสิ เฮ้อ อืม
โนบิตะต้องรับให้ได้นะ
โอ้
อืม
โนบิตะสู้ตายเยื่อหายชัว
ดีละอ้าอ้า
เอ้าแล้วหน้ารับทำไมเนี่ยฮะโนบิตะเป็นไงบ้าง
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่ตายใช่เปล่าเนี่ย
<laughs> ลูกสุดท้ายก็ยังรับไม่ได้
เฮ้ยช่วยไม่ได้นะคราวหน้าเอาใหม่นะ
ตามนั้นละกันนะ
เอาละกลับกันเถอะ
เออได้เลยใจแอน
เจ็บใจจังเลยฮะรับไม่ได้แล้วสักลูกเดียวอ่ะ
โนบิตะ
เออพ่อครับ
มาซ้อมฟุตบอลอย่างนั้นเหรอ
เออครับ เออ ผมเล่นเป็นประตูนะครับแต่รับไม่ได้สักลูกเดียวไม่เอาไหนเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะ
ก็เราก็มีเรื่องที่ถนัดและไม่ถนัดทุกคนนั่นแหละ
<laughs>
เพิ่งจะหิวแล้วล่ะสิ แม่ทำข้าวเย็นเตรียมไว้ให้แล้วนะ
ครับ <laughs> เออพ่อครับผมมีเรื่องจะขอร้อง ช่วยซื้อการ์ตูนให้หน่อยสิครับ
เอางั้นเหรอแล้วแม่อย่าว่าไงนะ
ก็เพราะอย่างนั้นผมถึงได้มาขอร้องพ่อไงฮะ
เออ
นะได้ใช่ไหมครับพ่อ
อืมก็ได้ก็ได้
โนบิสุเกะ นี่โนบิสุเกะ
เออเออ อ่า คุณพ่อน่ะเองไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีนะครับ
เออแกก็ดูสบายดีนี่ เรื่องนั้นช่างมันเถอะนั่งลงก่อนฉันมีเรื่องจะพูด
เออครับ
ที่จริงก็เรื่องของโนบิตะนั่นแหละ
ครับ
รู้สึกว่าแกจะตามใจโนบิตะมากเกินไปแล้วนะเลี้ยงลูกผู้ชายต้องเข้มงวดกว่านี้ โตมาจะได้เข้มแข็งเข้าใจไหม
ครับ
ถามว่าเข้าใจไหม
เออเออ ฝันไปหรอกเลยเนี่ย
เอ๊ะ คุณพ่อนั่นเหรอคะ
ใช่ คือว่าเมื่อคืนนี้คุณพ่อมาเข้าฝันฉันน่ะ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ท่านไปน่ะมันไม่ดีต่อตัวโนบิตะนะ เฮ้ย
คุณพ่อพูดถูกแล้วล่ะค่ะ คุณเนี่ยตามใจโนบิตะมากไปจริงๆ
อย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะรีบไปหาพ่อก่อนดีกว่า
อ้าวไม่ทำการบ้านแล้วเหรอ
อย่าไปทำหรอก
อ๋อ
<laughs> พ่อครับ คือ เรื่องที่คุยกันเมื่อวานน่ะตกลงซื้อการ์ตูนให้ผมใช่ไหมครับ
นี่เงียบไปเลย
ฮะก็พ่อบอกว่าพ่อบอกว่าจะซื้อให้ผมนี่
อืม ไม่ได้บอก
เอา
ถ้ามีเวลาว่างอ่านการ์ตูนก็ไปอ่านหนังสือเรียนสิ
เอา โอ้ ย
เออเออ
เออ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 
เรื่องอะไรเมื่อวานบอกจะซื้อให้แท้ๆ
เอ๊ะแปลกจังเลยนะที่พ่อโมโหถึงขนาดนั้นน่ะโนบิตะไปทำอะไรมาเหรอฮะบอกหน่อยสิ
ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยแค่ขอให้ซื้อการ์ตูนให้เท่านั้นเองอะวานดีกว่า
อ่ะอืมนี่โนบิตะทำการบ้านก่อนสิเร็วเข้า
นี่มันช่วงปิดเทอมนะไว้ทีหลังเหอะ
โอ้ยไม่รู้ด้วยนะ
อืม โนบิตะลงไปหาพ่อที่สวนหน่อย
จะเออเออโอ้โหดุแฮะ
เหรอ คงยอมซื้อการ์ตูนให้แล้วละมั้ง
อืม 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 มาฝึกซ้อมป้องกันประตูเดี๋ยวนี้เลย เห็นว่ารับไม่ได้เลยสักลูกเนี่ย ว่ายังไงก็ต้องมีขอบเขตสิเดี๋ยวพ่อจะฝึกให้เองเอาแล้วนะ
งะ อ่ะอ่ะ
นี่ ลูกง่ายๆแค่นี้ยังรับไม่ได้อีกแล้วเนี่ยฮะ
ช่วยไม่ได้นี่นะคนเราก็มีเรื่องที่ถนัดและไม่ถนัดกันทุกคนนั่นแหละครับ พ่อเป็นคนพูดแบบนี้เองไม่ใช่เหรอ
นี่โอ้โหคนเราต้องตั้งใจทำให้ทุกอย่างให้ดีเข้าใจไหม
เออเออเอา
อืม
เอ้ยเออ
เฮ้ย
เอ้ย
ตั้งใจรับหน่อยสิ หานี้ต้องรับให้ได้นะ
เอ๊ะคุณปู่ที่เสียไปแล้วของโนบิตะนั่นเหรอครับ
ใช่ พ่อเขาบอกว่าคุณปู่มาเข้าฝันนะจ๊ะ
ย่า
ย่า
เอา
เออเจอแล้ว จู่ๆพ่อฉันก็บังคับให้ซ้อมฟุตบอลน่ะ แล้วใจแอนมาทำอะไรอยู่แถวนี้อ่ะ
ก็มายืนให้ลูกบอลมันอัดหน้าฉันนั่นดิดูดิ
จุ๋ย
เฮ้ยโนบิตะไปไหนนี่แก
อืม
เฮ้ย
ที่เออ ร้องไห้เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ผมโดนใจแอนต่อยเอาดูสิครับ
และต่อยคืนกันไปบ้างหรือเปล่าฮะ
ไม่ไหวแล้วครับ
ลูกผู้ชายถ้าโดนต่อยก็ต้องต่อยคืนสิ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับมาบ้าน
ฮะ
คุณคะ แบบนั้นก็เกินไปนะ โนบิตะไปล้างหน้าแล้วก็กลับขึ้นห้องเถอะ
นี่นี่เรื่องนี้แม่อย่ามายุ่งได้ไหม
เข้มงวดมากไปใช่ว่าจะดีนะคะ
ฉันก็โดนพ่อสั่งสอนมาแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละ
คุณปู่นะเหรอ
อ๋อเห็นว่าคุณปู่น่ะท่านมาเข้าฝันพ่อ แล้วก็บอกกับพ่อว่าให้เลิกตามใจโนบิตะที่
มิน่าล่ะ คุณปู่ทำงี้ได้ไงอะเจอเมื่อไหร่ต้องต่อว่าสักหน่อยเองแล้ว โดราเอมอน
ฮะ
พาฉันไปหาคุณพ่อตอนอายุสิบขวบหน่อยสิ
อ่าโอเคไปเลย อยากเจอคุณปู่อยู่แล้วด้วยล่ะเนาะ
เออเออใช่
ที่นี่เหรอ
เป็นบ้านเก่าก่อนที่จะสร้างใหม่นะคุณปู่อยู่ไหมนะ
ท่านนี้เข้าไปดูฮะ
โอ้ยมีน้ำกรองจุดตรงนี้ด้วย
เออ เออดูติดูติโอ้โห อืมอืม
ไงไปซ่อนอยู่ที่ไหน
เออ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 มีคนมาหลบก่อนเร็วเร็ว
เฮ้ยอืม ซ่อนยังไงก็ไม่พ้นหรอก โนบิสุเกะ
เล่นซ่อนแอบอยู่หรือไงอ่ะ
เล่นซ่อนแอบเหรอไม่รู้อีแอบมันซ่อนอยู่ตรงไหนอะเนาะว่าไปนั่นน่ะ
อืม
ไม่ตลกเลย
เฮ้ยเจอตัวแล้วย่า
ยัยฮะฮะ
เออ
โอ้โห
โอ้
เจ้าตัวแสบมาซ่อนอยู่ตรงนี้เองละฮะ
ฮะ คุณพ่อครับพอแค่นี้นะครับ
ไม่ได้หยิบดาบแล้วก็ลุกขึ้นมาซะเดี๋ยวนี้
อ๋อ อืม
อืม เอาละอยากเข้ามาทางไหนก็บุกเข้ามาเลย
ยา
ให้ชะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยาเฮ้ย
จ้ะ
อ๋อ
โป๊กนี่
อ๋อ
วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เฮ้
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วสงสารพ่อจังเลยเนาะ
อืมใช่ พ่อกำลังพยายามเคี่ยวฉันแบบเดียวกับที่คุณปู่ทำน่ะเอง ไม่ตลกเลย
อ้าวเฮ้ย
ฮะ
เฮ้นี่ฮะพี่
ขอบใจนะ
ฮะ
โอ้เย็น
อ๋อเย็นเหรอ เออพี่ฮะ แล้วไม่ไปหาทาดาชิคุงเขาเหรอฮะ
โอ้
ว่าไงนะโนบิสุเกะ
ซื้อการ์ตูนให้หน่อยได้ไหมครับพ่อ
ไม่ได้
เฮ้ยโอ้
การ์ตูนไร้สาระพันนั้นน่ะซื้อมาก็ไม่มีประโยชน์อะไร
แต่ว่าเพื่อนผมก็มีกันทุกคนพวกเพื่อนๆน่ะเขาจะเอามาแลกกันอ่านนะคะคุณ ถ้าใครไม่มีการ์ตูนก็จะถูกกีดกันออกจากกลุ่มอย่างนั้นใช่ไหมลูก
คุณย่านี่ใจดีมาตั้งแต่สาวๆเลยเนอะ
อืมแต่ว่าคุณปู่นี่ละคนละเรื่องเลยนะ
บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้เซ่
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย
จะไปไหนของเขาน่ะ ตามไปดูกันเถอะ